ครับนะครับผมสวัสดียามแลงๆนะพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมสิพาชมบรรยากาศยามแลงๆนะครับหลังจากตัดหญ้าตัดยูเรียบร้อยนะครับผม โซนข้างหน้านะพี่น้องเด้อแต่ว่าก็บ่ทันได้ตัด เรียบร้อยเบิดดอกพี่น้องอันนี้ก็คือโซนข้างหน้าหรือว่าหน้าสวนเกษตร สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ครับ ครับดีพาเบิ่งนะครับเด้อ นี่คือเฮาตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับเด้อ ก็สิมีต้นไม้หลากหลายหลากหลากหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง นี่ครับทั้งต้นแดง ไม้ ต่างๆนะครับเด้อ และ กำลังเจริญเติบโตนะครับหรืองอกงามเกิดมาให้เฮานะครับเด้อ ตรงนี้นะครับ นี่ สวยงามนะครับเด้อ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับเด้อ นี่ ต้นเสี้ยวนะครับหลายๆคนถ้าเป็นเด็กน้อยเคยที่เล่นนะครับเล่นทั้งต้นสมเสี้ยวหรือว่าต้นเสี้ยวนะครับ นี่แหละเคยเล่นอยู่ ต้นมูนี่นะครับจำได้ป่ะพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็จะมีต้นแดงเห็นป่ะพี่น้องต้นแดงใหญ่เร็วนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ต้นแดงต้นนี้หลายๆคนนะครับอาจจะจำได้นะครับ ตัวเร็วมากนะครับนี่เห็นป่ะ แต่ก่อนผมทายนะครับเขาต้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเบิ่งเอาโลดนี่ ต้นโตมากเร็วครับโตเร็วมากนะครับ ต้นนี้ผมทายบ่แม่นโอ้นับบ่ได้นะครับ อัปเดตพี่น้องเขาเบิ่งนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราสิพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆแล้วเราก็ปลูกเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อต้นใดตายเขาปลูกเรื่อยๆนะครับต้นใดตายเขาปลูกเรื่อยๆนี่ มื้อนี้ก็มีนะครับ พวกอาจารย์นะครับหลายๆคนเพิ่นมาเที่ยวชมสวนเฮานะครับเด้อหลายคนแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานเกษตรเชิงมั่วเฮานะครับเด้อ ตัวนี้นะครับแม่มน้ำหง <coughs> เดี๋ยวต้นไม้ที่ตายนะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับนี่เห็นบ่ เขาปล่อยน้ำมานะครับมันหงเพราะว่ามันหัวนะครับ มันรั่วนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้นไม้ผมตายนะครับเห็นบ่จังเจนบักม่วงสิละ นี่ ผักหวานนี่อันนั้นอันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยว แสดงว่า มันหงนะครับเดี๋ยวต้องปิดน้ำนะครับเด้อ มันรั่วนะครับ ตรงนี้นะครับมันรั่วนะครับผม อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรนะครับเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ เขาเปิดน้ำ ให้เขานะครับแต่ว่ามัน นี่แหละถ้าเขาบ่ได้ย่างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องย่างเบิ่งน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> สวนเกษตรเขาหลายอย่างหลายแนว คือมันมันมันหลายอีหลีนะครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ สวนเกษตรเรานะครับมันมีหลายอย่างหลายแนว ที่ให้เรียกชมเรียกดูได้นะครับ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอารถ นี่ บักซีดา จังซี่ล่ะ บักซีดาเฮาน่ะเป็นร้อยๆต้นนะครับ หลายๆส่วนหลายๆหม่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็จะมีมะม่วงกำลังออกดอก แล้วก็ให้ แต่ว่าให้แบบนี้บ่ได้นะครับ มันมันสิตกกินนรกมันสิตายแล้ว เนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นบ่ แต่ว่าเฮาก็นี่แหละปล่อยสายยางลงป่าผักหวานปรุง ลงป่านี่แหละบักนี่แหละ ไอ้ บักขามเทศนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ นี่ เยอะมากเลยนะครับผม หลายอย่างหลายแนวอีพี่น้อง นี่เจ้าบักนาวบักซีดาทั้งที่ นี่ครับ เดี๋ยว เราให้น้ำเขานะครับ นี่เห็นปะ ห้อยน้ำทั้งนั้นนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ตัดหญ้าจัดนูเรียบร้อยแม่บักม่วงน้ำดอกไม้เขา รู้สึกว่าจะเป็น ปีแรกนะครับ นี่ ปีแรกพึ่งเขาเพิ่งออกนะครับ น้ำดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ จะเป็นน้ำดอกไม้นะครับ ร่องนี่ที่เป็นน้ำดอกไม้นะพี่น้องเด้อกำลังออกดอกให้เขานะครับ ปีนี้นะครับ แล้วเขากำลังนี่แหละกำลัง แทบทุกต้นนะครับ ออกดอกให้เขา คือมันเป็นพืชระระยะยาวนะครับ พี่น้องตรงนี้นะครับ ปลูกทิ้งๆไว้เด้อครับเด้อนี่ อย่างหน่อยๆเขากะนี่แหละลงทุนกับต้นไม้กะบ่เสียหายนะครับ จากต้นบักนาวสิครับจังได๋ผมก็ได้กินหน่วยอยู่แล้วนะครับ เบิ่ง เพราะว่ามันกำลังโตนะครับนี่เห็นบ่ กำลังโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออก ออกหมากออกผลในเฮานะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนไผ่บ่ต้องมายุ่งกับเขาครับเพราะว่านี่แหละจังได๋เขาก็ได้กินอยู่แล้วต้นไผ่นะครับนี่ บักซีดาไม่ใช่ลูกขี้เหร่นะครับนี่ ปลูกทิ้งๆไว้ครับ บักม่วงบักนาว คือโอ้ยหลากหลายอีหลีพี่น้องพี่น้องมาเห็นแล้วสิพี่น้องสิสะออนนะครับ นี่คือจังหลายๆคนเขาเจ้ามาเห็นแม่นบ่พี่น้องเขาเจ้าสิสะออนนะครับ ว่าเราทำได้ยังไง บ่ได้เฮ็ดยากเลยพี่น้องขอให้เราขยัน มันปลูกนะครับมันดูแลมัน แต่ว่ามันสิมีช่วงที่ว่ามันยากก็คือช่วง สองถึงสามปีแรกนะเนาะพี่น้องเฮาบ่ทันได้ของเต็มสวนแล้วก็ต้นไม้เฮาเพิ่งเพิ่งปลูกแต่หลังจากนั้นนะครับไม่ยากเลยนะครับนี่คืออย่างผมนี่แหละ ไม่ต้องให้น้ำก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารากแก้วของเขามันยังลึกแล้วเขาสามารถ ดูดกินน้ำของเขาได้สบายสบายสำหรับผู้ใดที่ว่า เฮ็ดเกษตรแบบ บ่ต้องหวังผลหยังหลายนะครับเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใด ที่มีระบบนุ่งระบบน้ำก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือหลักสูตรไผหลักสูตรมันนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ก็คือเฮา ปล่อยน้ำเรื่อยๆนะครับ เรามีเวลาเราก็ปล่อยน้ำเขาตามโซนต่างๆนะครับ เพราะว่าสำหรับผมน่ะมันมีร่องน้ำของเราอยู่แล้ว แล้วน้ำไหลทุกถึงทุกจุด ถ้าเราปล่อยปุ๊บน้ำไหลไปเบิดทุกจุด แล้วรากเขาหยั่งลึกปุ๊บ แล้วการซึมของน้ำนะครับ จั่งใดเขาก็ได้กินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปล่อยนะครับ ปล่อยตรงจุดนี่แหละ จุด จุดเป็นป่าผักหวานจังซี่นะครับ เขาซึมเบิดเลยครับพี่น้องเด้อ นี่บักนงบักนาวเฮาเต็มที่นะครับ ได้กินเบิดนะครับนี่เขาปล่อยเขาปล่อยมานะครับ บักม่วง ไผ่ ไผ่กิมซุงนะครับ มีเบิด นี่ <coughs> นี่แหละ เฮามาเว้าสู่กันฟังสำหรับเรื่องการเกษตรนะพี่น้องเด้อ ต้องมีใจรักนะครับพี่น้องเด้อ ใจรัก ใจรักในสิ่งที่เราชอบนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ด อยากเฮ็ดก็เฮ็ด แต่บ่มีใจรักก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง สำหรับการเกษตรนะครับ นี่แหละ นี่คือ นี่ ปลูกจั่งใดก็ได้ผลผลิตครับพี่น้อง ปลูกทิ้งๆไว้จั่งใดเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังมื้อหน้า ในอนาคตนะครับ จั่งใดเขาก็ใหญ่นี่ บักนาวผมนี่ ปลูกจากต้นที่ไม่สวยเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ให้ลูกพร้อมนะครับ เป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับ เห็นบ่ จั่งใดเขาก็ได้ผลผลิตนะครับ นี่ มีหลายอย่างที่ โอ้ พี่น้องมาเห็นแล้วที่สะออนนะครับ ทำไปได้ยังไงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาปลูก หลายอย่างอีหลีนะครับ นี่ <coughs> แต่ว่าอันนี้น้ำหงนะครับพี่น้อง นี่ เพราะว่ามื้อใดที่เขาอิ่มโตพี่น้องเขาสิสำบายเด้อพี่น้อง ผมสิบอกไว้ก่อน ถ้ามื้อใดเขาอิ่มโต ถ้าเขาปลูกปลูกพืชนะครับ เต็มสวนแล้วปุ๊บแม่นบ่ หลังจากนั้นนะครับเขามีแต่ดูแลตัดหญ้าตัดยูรอเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวนะครับ จังผมเห็นว่าบักม่วงไม่ต้องดูแลยาก เพราะว่าเขาปลูกไว้แล้วนะครับ ผักขามแปรผักหวานเขาปลูกไว้แล้ว เรารอดูแลอย่างเดียวนะครับ ให้น้ำให้น้องเขาจบเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละไม่ได้มีอย่างหลายนะครับ แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ต้นไรเราเรามีไอเดียอย่างดีๆเขาก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปนะครับ ศึกษาหลายๆอย่างนะครับเด้อ ศึกษาหลายๆกรณีนะครับ นี่ นี่ จะหมกม่วงสิล่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดมันออกดอกให้เฮานะครับ <laughs> โดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมากมาย ถึงฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเขาก็ออกมาออกผลให้เฮาเองนะครับ เราไปพลิกแพลงเอาบัดทีนี้เฮาเป็นผู้เก็บเกี่ยวผลผลิตเฮาไปพลิกแพลงของเขาเอง ให้ไอ้ไอ้ในตัวของเขาเองนะครับเฮาไปเฮาสิขายผลสุก ขายผลดิบก็แล้วแต่เฮานะครับเฮาเป็นเจ้าของกันนะพี่น้องนี่ หลายอย่างนะพี่น้องเด้ออีหลีนี่แหละก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อสำหรับสวนเกษตรเฮานะครับ <coughs> กะเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัดหญ้า แต่ว่าก็เหลืออีกเยอะนะครับ ที่เราต้องตัดหญ้าตัดยูอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเราตัดให้มันเปลี่ยนนะครับ นี่ ไม้ยืนตรงต้นนะครับ กะ โอ้ หลายนะครับ เห็นปะ พวกพยุงพยุงจังซี่นะครับ หลายเลยนะครับ ผักหวานเนี่ยไม่ต้องพูดพูดถึงนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ที่ฝากไปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ